สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ครับ จากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลรัชกาลที่เก้าครับ ให้สร้างขึ้นนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพ่อขุนรามคำแหงมหาราช นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักการปกครองพ่อปกครองลูกนะครับรวมถึงได้คิดค้นภาษาไทยนะครับให้กับพวกเราได้เรียนรู้มาจนถึงปัจจุบันครับ ก็หลายร้อยปีทีเดียวครับ คำนี้คือเหรียญด้านหลังครับด้านบนเป็นพบรครับมีหลักศิลาจารึกนะครับแล้วก็พศ บอกไว้ครับ ครับเป็นเหรียญระฆังนะครับ